สวัสดีครับ มาฮอดแล้วครับทางเข้าบ้านอีหล่าอุ๋งอิ๋งนะครับ โอ้ติดไฟ ตลอดทางนะ ครับมาฮอดแล้วบ้านหนองคูนะครับ สิกล้าจอดบ่สิกล้าแวะบ้านบ่ครับ สิเข้าไปวัดเลยนะครับเนาะตอนนั้นอยู่นี่แขกคนก็สิหลายนะครับ เห็นแต่หลังคาบ้านโอ้นี่เลยครับ กางเต็นท์ ครับ พวกพ่อฮักแม่ฮักเพิ่นก็อยู่นี่แหละครับนี่ครับบ้านอุ๋งอิ๋งนะครับ ผมก็จะเข้าไปงานแล้วนะครับ เราไปงานเลยนะครับ เลยบ้านมาแล้วครับ เดี๋ยวไปพ้อกันอยู่งานเลยครับผม